ตอนนี้นะคะครูจันอยู่กับสาวงามนะคะ เมืองน้ำดำค่ะจังหวัด
เมืองน้ำดำถิ่นกำเนิดของจริง
กาฬสินธุ์ค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะก็คือน้องมีตังนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สมบูรณ์ขนาดเลยค่ะ เป็นลูกสาวของเจ้ามาริโอค่ะ นำเข้ามาจากภาคกลางนะคะ ตอนนี้มาอยู่ดีกินดีที่คอกของพี่ดาบกบนะคะ เค เค Farm ค่ะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อตัวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาในไลฟ์สดของครูจันนะคะ สวยไหมคะ ตอนนี้ครูจันอยู่กับน้องมีตังนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชายสุดที่รักของน้องนะคะ พี่โตค่ะ จ่าโตโคราชนะคะ ตอนนี้ครูจันมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ พี่โตบอกว่าสวัสดีครับค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สายันนะคะ สายันฟาร์มค่ะนะคะ นี่ตั้งใจไลฟ์สดเพื่อพี่สายันเลยนะคะอ่า นะคะ ตอนนี้อยู่ที่คอกของพี่ดาบกบเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ครูจันแล้วก็พี่ต้องนะคะ มีภารกิจอยู่ที่คอกของพี่ดาบกบก็คือว่าเราได้ฝังฮอร์โมนนะคะ แม่วัวนะคะ อยู่ที่ฟาร์มของพี่ดาบกบนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ได้กำหนดในการผสมเทียมนะคะ ก็คือน้องแพรวานะคะ บอกเลยว่าแพรวานี้สีฉ่ำมากนะคะ แล้วก็เป็นวัวที่สวยนะคะ รอบนี้นะคะเพิ่งจัดเจ้าโฟกัสไปค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ พี่สายันบอกว่าสวัสดีครับคุณครูนะคะ สวัสดีครับคุณหมอค่ะ
ได้ครับพี่สายันสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ โอเค พี่ต้องมาแล้วนะคะ
สวัสดีครับพี่สายันครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังชมไลฟ์สดของต้องไปเลยครับผมนะครับ
ไหนขอดูหน่อยซิไมค์เปิดหรือยังโอเคอ่ะ
ครับ
ถือเลย
เอาไม่เอา
ถือเลย
จันกีฬาเลย
อ่ะโอเคงั้นหนูถือให้เลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยว นะได้ข่าวว่าตัวเนี้ยนะครับนะพี่สายันนะครับนะ หมายปองไว้ซึ่งก็ใจเดียวกัน ถ้า ดิวเลยก็ได้ฮะเดี๋ยวเนี่ยผมจะเอาใส่หลังรถมาให้ด้วยเลย นะเพราะเดี๋ยวจะไปฟาร์มพี่สายันต่อ
<laughs> เพราะว่าอีกสักหน่อยเราก็จะไปผสมเทียมอยู่ที่คอกของพี่สายันนะคะ
ใช่ ถ้าแบบนี้เห็นแล้วหัวใจเต้นแรงครับเห็นแบบนี้เห็นแล้วมีกำลังใจเกี่ยวหญ้า นะครับนะไม่ซื้อแบบนี้ท่านไปซื้อแบบไหน
ค่ะ
นะครับนะ ระดับเสียสายันนะต้องจัดแบบนี้นะครับนะเอาเป็นนางสนมเอกของขุมทรัพย์ นะครับ เอาไปเลยเดี๋ยวผมใส่หลังรถไปให้ตอนนี้ก็ได้
พี่สายันบอกว่า น้องมีตังสวยมากครับค่ะ
เป็นวัวที่ เป็นลูกมาริโอที่ ซุ้มหน้าดีมากนะครับแต่แม่เป็น แดงกาฬสินธุ์นะครับลูกสาวแดงกาฬสินธุ์นะครับใบสวยครับนะ นะใบสวยนะครับนะทรงหูพิมพ์นิยมเลยโคนกำกลางบานปลายก้อยนะครับนะแล้วก็โบ๊ทนะครับนะเขาว่าเป็นวัวโบ๊ทลึกลึกยังไงนะครับนะคือบางตัวเนี่ยนะครับนะเป็นเป็นบางตัวเนี่ยเป็นเป็นเป็นขมเมาบางตัวขอบขอบขอบ เอ่อไม่ลึกนะฮะแต่ถ้าอย่างเงี้ยคือมันโบ๊ทเข้ามา ครึ่งใบเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะเขาเรียกว่าโบ๊ทโบ๊ทลึกนะครับนะนี่โบ๊ทครึ่งใบเลยนะครับนะสำหรับเอ่อ น้องมีตังนะครับนะเป็นวัวที่โบ๊ทลึกมากครับนะฮะแล้วก็ทรงหัวก้อยเกี่ยวนะสวยงามนะฮะแล้วก็เป็นวัวที่หนังหนานะครับนะตัวนี้เป็นวัวที่หนังหนานะครับนะ นะแล้วก็เป็นวัวที่วัวสาวที่โครงสร้างร่างกายดีมากนะครับนะ หนังหนาสายใหญ่อกใหญ่ไหล่กว้างนะครับนะ แล้วก็เหลี่ยมตัวสวยงามมากนะครับนะผู้หางดำสนิทนะครับนะ นะไม่มีไม่มีแซมขาวนะครับนะและขนตาก็ดำสนิทนะครับตัวนี้
สวัสดีค่ะเสี่ยต้อยสุพรรณนะคะบอกว่าสวยงามมากครับค่ะขอบคุณค่ะเสี่ยต้อยนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์สดของครูจันแล้วก็พี่ต้องนะคะที่อยู่ตรงหน้านี้ก็คือน้องมีตังค่ะเป็นลูกสาวของเจ้ามาริโอนะคะส่วนแม่ของเขาก็คือลูกสาวของแดงกาฬสินธุ์ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นที่หมายปองของพี่สายันนะคะเดี๋ยวจะส่งครูจันออกช่องทางพิเศษแล้วนะคะ
สวยจริงครับนะฮะสวยจริงครับ
<laughs> ค่ะถ้าสวยนะคะกดหัวใจให้ครูจันด้วยนะคะกดหัวใจรัวๆค่ะหัวใจรัวๆค่ะ อ่าพี่สายันตอบมาแล้วนะคะบอกว่าน้องมีตังต้องรอนะคะมีเงินก่อนครับนะคะ
ระดับเสียสายันไม่มีตังใครจะมีแล้ว
โอ้ยแค่มีใจก็เอาไปได้แล้วค่ะพี่นะคะแค่มีใจเราก็เอาไปได้แล้วนะคะโอ้เสี่ยต้อยสุพรรณค่ะขอบคุณค่ะมาคอมเมนต์ว่าตอนเด็กผมป้อนกล้วยมาตั้งแต่เด็กค่ะโอ้แสดงว่าต้องมาจากฝั่งของเสี่ยต้อยใช่ไหมคะตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้นะครับนะบางในนะครับนะมาส่งถึงที่เลยกับพี่โจนะครับ
โอ้โหบางในคือสุดยอดนักขายกับเสี่ยต้อยเนี่ยนะคะสุดยอดจริงๆเลยนะคะ วัวสวยๆงามๆต้องผ่านมือบางในแล้วก็เสี่ยต้อยค่ะ <laughs>
นะตัวนี้นะครับนะสวยงามมากครับนะ
โอ้สวยมากเลยพี่ต้อง
เสือต่อยนี้สายตาเฉียบคมมากแล้วมันจะเป็นจับตัวผู้ตัวเมียนะครับพ่อนะครับตัวผู้ก็เป็นพ่อพันธุ์ของ
พ่อพันธุ์ก็ดีแม่พันธุ์ก็ปัง
หลายๆฟาร์มนะแล้วก็ขายน้ำเชื้อดีนะครับ
นะคะ
แม่พันธุ์ก็สวยสง่างามนะครับนะ แบบนี้นะครับ
ไม่ซื้อแบบนี้จะซื้อแบบไหนคะ
ใช่แล้ว
<laughs>
เดี๋ยวผมขออนุญาต
โอ้ยหูนี้สะบัดเอาเลย
อ่าทีนี้ผมจะมอบตำแหน่งให้ดาบกบเดี๋ยวผมจะไปเตรียมของผม
นะคะ
เอาอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของพี่ต้องไบโอเทคนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะพี่โตนะคะ พี่โตเป็นสาย support นะคะ ให้กับพี่ต้องและก็น้องอยู่เสมอนะคะ บอกว่าแชร์ลงกลุ่มวัวงามให้แล้วนะครับนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่โตนะคะ มาเมื่อไหร่หัวใจเราว้าวมากเลยนะคะ ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ
อ่ะ
น้องมีตังนะคะ โอ้จ่าต่อยอ่าไม่ใช่จ่าต่อย <laughs> ขออภัยนะคะเสียต่อยบอกว่าเสียยันต้องจัดแล้วครับค่ะนะคะ โอ้จัดเลยค่ะพี่สายันคะแบบนี้จัดใส่ปีใหม่ไทยนี่แหละพี่นะคะ เอาไปเป็นสาวงามเมืองมหาสารคามนะคะ เพราะว่าตอนนี้เจ้าขุมทรัพย์นะคะ เป็นพ่อพันธุ์ที่มาแรงมากๆในชั่วโมงนี้นะคะ เพราะว่าตั้งแต่กลับมาจากงานสามโก้จังหวัดอ่างทองนะคะ ก็บอกเลยว่า สายโทรศัพท์เป็นไงคะ หูไหม้เลยทีเดียวนะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะสำหรับน้ำเชื้อของเจ้าขุมทรัพย์นะคะ สมชื่อจริงๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ พี่ดาบนะคะบอกว่าสำหรับ เค เค Farm นะคะ รักทุกตัวแล้วก็พร้อมเปิดทุกตัวนะคะ ถ้าท่านใดสนใจตัวไหนนะคะ เดี๋ยวก็สามารถที่จะทักถามพี่ดาบกบได้เลยนะคะ ใช่ไหมคะพี่ดาบกบคะ
ครับผม
นะเปิดทุกตัวเลยเหรอคะ
ทักได้ครับ
แล้วตัวนี้ล่ะคะพี่
เปิดครับ
เปิดหมดนะคะ อ่าพี่สายันบอกว่าออกจากเสียต้อยต้องเบอร์หนึ่งครับ จริงแล้วค่ะนะคะ โอ้ยินดีมากๆเลยค่ะ พี่โตนะคะจากโตโคราชบอกว่าว่างๆมากินข้าวที่ฟาร์มนะครับค่ะ พี่โตนี่ชวนกินข้าวตลอดเลยนะคะและที่สำคัญนะคะที่ฟาร์มหรือว่า
<laughs>
เค พี วี Farm นะคะ กับข้าวอร่อยมากนะคะรสแซ่บหลายนะคะ ไปทีไรคือติดใจเลยนะคะ เนี่ยทีนี้เรามาดูตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปใช่ไหมคะพี่ดาบกบคะ
ครับผม
ตัวนี้นะคะก็ได้เอาไปโชว์ตัวที่งานบอระบือที่ผ่านมานะคะ งานมันแก้วหวานมันแก้วหวานและมหกรรมปศุสัตว์อีสานครั้งที่สองนะคะ ในช่วงของเดือนแห่งความรักค่ะ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ก็เอาน้องมีนานี่ค่ะไปโชว์ตัวแล้วจะบอกว่าเอาไปตั้งแต่ตอนตอนกลางคืนเลยไหมพี่ หรือว่าเอาไปตอนเช้าคะ
ตอน ตอนบ่ายๆครับ
ตอนบ่ายๆนะคะ ทีนี้เนี่ย ตอนนี้นะคะตัวนี้เนี่ย
ไปนอนคืนหนึ่ง
คนมาดูที่คอกเยอะเอ้ยที่ที่เต็นท์อะเยอะมาก
ครับ
นะคะ <laughs> ยืนดูเยอะมากเลยนะคะ ก็ได้รับความสนใจนะคะ จากพี่น้องสังคมวัวงามนะคะ เข้ามาชมนะคะ เข้ามาดูตัวจริงอ่ะเยอะมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านนายกจ่อยนะคะท่านนายกจ่อยบอกว่าสวยทุกตัวครับค่ะขอบคุณค่ะท่านนายกนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์สดของพวกเราค่ะนะคะท่านนายกอยากได้เป็นเจ้าสาวของเจ้าพายุไหมคะเนี่ยนะคะน้องมีนานะคะเขาเป็นลูกตัวไหนคะพี่ น้องมีนา
ลูก ปลาเกียวครับ
เป็นลูกสาวของเจ้าปาเกียวนะคะ แม่ของเขาเป็นสายไหนคะ
แม่ปีใหม่มาริโอครับ
แม่ปีใหม่มาริโอนะคะ ขอบคุณค่ะพี่โตนะคะพี่โตจ่าโตโคราชบอกว่า เอฟ ซี ดาบกบครับนะคะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณพี่ตัวครับ
<laughs>
รักเหมือนเดิม
ค่ะ คือชอบตัวไหนนะคะสามารถทักหาพี่ดาบกบได้เลยนะคะก็ใช้เฟซก็คือเคโลเคโลใช่ไหมคะพี่
ครับผม
นะคะหรือว่า เค เค Farm นะคะทักมาได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวชอบตัวไหนเปิดราคายังไงเดี๋ยวก็จะไปกันไปไปคุยกันคุยกันในนอกรอบ
ครับ
ใช่ไหมคะชอบแบบไหนราคาตรงกันก็จัดได้เลยค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาในไลฟ์สดของครูจันเยอะแยะเลยนะคะขอหัวใจให้ครูจันแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ นะคะ อุ๊ยตัวนี้เนี่ยครูจันนี่ชอบมากเลยพี่ นะคะสามีครูจันนี่แอบเก็บตังค์ซื้อวัวมาหลายรอบแล้วนะคะ <laughs> แต่โครงการเพิ่นหลายค่ะ
เอา
นะคะโครงการเพิ่นหลาย
เอามีตังค์เลยครับเอามีตังค์เลยครับ
<laughs> โครงการเพิ่นหลายกันเลยแบบว่าเดี๋ยวค่อยๆใช้ไปทีละโครงการนะคะช่วงนี้นะคะสวัสดีค่ะอ่าพี่เอนะคะพี่เอเพชรอัมพวันฟาร์มค่ะ พี่เอก็มีทีเด็ดเหมือนกันนะคะแม่นิโคนะคะเป็นแม่ของเจ้าฟอลคอนนะคะตอนนี้ก็ผสมแล้วก็ท้องเรียบร้อยแล้วค่ะท้องกับเจ้าลีโอนะคะก็เป็นวัวพ่อพันธุ์นะคะตัวดีเหมือนกันตัวเด่นเหมือนกันนะคะเป็นลูกชายของเจ้ามาริโอค่ะเจ้าลีโอนะคะ อยู่ที่ อำเภอบ้านหมอนะคะจังหวัดสระบุรีของอ่าพี่สารวัตรป่องนะคะ ขอบคุณค่ะพี่เอนะคะพี่เอบอกว่าใบเก่งครับค่ะ สุดๆแล้วค่ะตัวนี้นะคะพี่ต้องนอนไม่หลับเลยนะคะพอยิ่งมารู้ว่าอ่าพี่ดาบกบนะคะ เปิดนะคะเปิดราคานี่ ก็ทำให้ครูจันเริ่มนอนไม่หลับด้วยอีกคนนึงแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะคุณเบลล่านะคะบอกว่าสวยๆทุกตัวเลยครับค่ะขอบคุณค่ะนะคะ อ่ารักทุกตัวนะคะขายทุกตัวคอนเซปต์นี้นะคะไม่ใช่แค่เสี่ยแซคโคราชแล้วนะคะก็ฟาร์มนี้เหมือนกันค่ะ เค เค ฟาร์มนะคะวัวงามเมืองน้ำดำค่ะจังหวัดกาฬสินธุ์เรานะคะ หนู ยังไง พร้อมไหมเนี่ยถ้ามีคนมาซื้อเนี่ยเสียดายไหมลูก ไม่เสียดายนะคะเอาไปเอาไปพัฒนาต่อนะคะเพราะว่าเราก็เชื่อว่าคนที่จะซื้อไปนะคะก็คือรักเหมือนเรานะคะรักเหมือนเราดังนั้นก็อยากที่จะเอาไปดูแลต่อนะคะ สวัสดีค่ะพี่ณรงค์ศักดิ์นะคะสวัสดีค่ะเสี่ยโบ้ค่ะบอกว่าสวยมากครับใบเยอะมากครับนะคะนี่ค่ะเสี่ยโบ้นะคะจัดโบ๊ทไปสักตัวเข้าคอกไหมคะนะคะลูกของเจ้ามาริโอค่ะตัวนี้น้องมีตังนะคะ ถ้ามีใจก็ไปได้เลยค่ะตัวนี้นะคะ
ตัง
สวยมากๆเลยนะคะเชื่องด้วยค่ะ เหลี่ยมตัวดีนะคะ อ๋อมีนา นะคะน้องมีนา ตัวนี้นะคะเป็นผลงานการบีดของพี่ดาบกบด้วยใช่ไหมคะตัวนี้ค่ะ
ครับผม
น้องมีนานะคะ ลูกสาวของเจ้าป่าเกี่ยวค่ะ แม่ของเขาก็เป็นแม่อยู่ที่คอกนี้แหละค่ะใช่ใช่ตัวนี้ไหมคะ
ครับ
แม่ปีใหม่
แม่ปีใหม่ครับ
นะคะ เนี่ยค่ะแม่ของเขาค่ะ สีนี่แสบตาเลยค่ะถ้าเอามาออกแดดนะคะอยู่ในโฮมเจอร์ซี่เนี่ยแถบจะไปหาสีดำแล้วค่ะ
<laughs>
นะ สวัสดีค่ะสุขสันต์ฟาร์มบ้านวัวงามนะคะพัฒนาไก่ชนสายเลือดเงินล้านค่ะบอกว่าท้องไหมครับนะคะตัวไหนคะ นะคะตัวไหนคะตัวตัวนี้หรือเปล่าที่เป็นแม่ของน้องมีนาหรือเปล่าคะตัวที่อยู่ข้างหน้าเนี้ยคือปีใหม่นะคะแม่ปีใหม่อ่ะตอนนี้ท้องแล้วใช่ไหมคะ
ปีใหม่ ท้องแปดเดือนนะ
ท้องแปดเดือนท้องตัวไหนคะพี่
ดวงตะวัน
ท้องกับเจ้าดวงตะวันห้าล้านค่ะตัวนี้เป็นแม่ของน้องมีนานะคะที่ชื่อว่าแม่ปีใหม่นะคะท้องแปดเดือนกับเจ้าดวงตะวันห้าล้านค่ะท้องใหญ่มากนะคะก็รอลุ้นรางวัลเลยนะคะเนี่ยนะคะตัวนี้ก็เปิดเหมือนกันเหรอคะ
ครับ
ตัวนี้ก็เปิดเหมือนกันนะคะถ้าท่านไม่ต้องไปรอที่จะต้องไปผสมเทียมหรืออะไรนะคะตัวนี้เลยค่ะท้องแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะท้องใหญ่แล้วค่ะอีกแค่ไม่กี่ไม่กี่เดือนนะคะก็สามารถที่จะได้ชมผลงานละนะคะเพราะว่าผลงานก็ออกมาให้เห็นแล้วนะคะก็คือน้องมีนานะคะก็มาได้สวยมากๆเลยนะคะ อ่าสวัสดีค่ะนะคะ คุณอุดรนะคะบอกว่าสวยมากครับขอบคุณค่ะนะคะ สวัสดีค่ะคุณปล่อยให้งงนะคะบอกว่าน้องมีนาท้องยังนะคะเออยังค่ะยังค่ะยังเป็นวัวเด็กอยู่เลยค่ะเดี๋ยวให้ดูมีนานะคะ
นวดดิ
ยังเด็กหน่อยอยู่เลยค่ะนะคะบ่ท่านได้มีไผ่มาเปิดซิงหนูเลยค่ะอ่ามีนา น่ารักมากเลยนะคะเป็นลูกสาวของเจ้าปาเกี่ยวนะคะผลงานการบรีดของพี่ดาบกบนะคะ สวัสดีค่ะเสี่ยต้นนะคะบอกว่าสวัสดีครับพี่หมวดกบค่ะ
สวัสดีครับผมเสียต้นครับ
<laughs> นะคะเดี๋ยวหลังสงกรานต์นะคะคุณจันกับพี่ต้องก็จะไปหาเสี่ยต้นนะคะที่ปากช่องค่ะ นี่ถ้าชอบแบบนี้นะคะ ก็กิ้งก้างมาหาพี่ดาบกบได้เลยนะคะ พี่ดาบกบคะถ้ามีคนสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มของพี่ดาบกบนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะ
มีครับผม
ขอเบอร์หน่อยค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
สองสองหกครับ
สองสองหกค่ะ
สี่สามศูนย์สามครับ
สี่สามศูนย์สามนะคะ คอกของพี่ดาบกบนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านอะไรนะพี่
บ้านนาดครับ
บ้านนาดนะคะ
ตำบลเหนือ
ตำบลเหนือค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
สุดยอดเลยค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จะบอกว่าบรรยากาศดีมากเลยค่ะ คุณจันขับรถผ่านมานะคะ ก็มีเคยไหมยังเกาะค่ะไอ มีคู่น้ำเนี่ยค่ะมีคลอง
คลอง คลองคลองไงครับ
นะคะ มีคลองน้ำนะคะ แล้วก็มีอ่าต้นจามจุรีนะคะ ต้นสำสาบานเขาเนี่ยหลายขนาดเลยค่ะ มีแต่ตรงต้นใหญ่ๆเลยค่ะ ไม่ใช่ตัวโบ๊ทท้องยังครับนะคะ ตัวโบ๊ทยังไม่ท้องค่ะนะคะ ตัวโบ๊ทนี้ยังไม่ได้รับการผสมค่ะนะคะ เพราะว่าพี่ดาบกบบอกว่า เดี๋ยวรอให้เขาใหญ่กว่านี้ก่อนนะคะ ให้โตกว่านี้ก่อนครูจันก็ไม่
ฟันท่าน ท่านอะไรฟันอยู่ครับ
ค่ะครูจันก็เลยไม่รู้ว่าต้องรอโตขนาดไหนนะคะ เพราะว่าเท่าที่ครูจันดูเนี่ยก็คือเขาก็ โตมากแล้วนะคะ พี่ดาบกบบอกว่าเขายังไม่มีอะไรนะคะ
ฟันท่านท่านในรุดอยู่ครับ
อ๋อ ฟันท่านได้หลุดยูแมนบอกค่ะนะคะ
แม่นครับ
คือตัวนี้ยังไม่เคยผสมเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยยังไม่ท้องค่ะ น้องมีตังนะคะ ตัวนี้ก็น่าเอาไปเป็นแม่นะคะ แม่บล็อกอยู่ที่คอกนะคะ รักทุกตัว ขายทุกตัวนะคะ ส่วนแม่นี้นะคะ เราเพิ่งผสมไปใช่ไหมคะพี่ดาบกบคะ
ครับผม
ตัวนี้นะคะ สีจัดจ้านมากนะคะ ใบนี้เป็นทรงสวยนะคะ ก้อยเกี่ยวเสมอกันทั้งสองข้างเลยนะคะ ตัวนี้เป็นลูกสาวของตัวไหนคะพี่
ลูกดวงตะวันครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวของเจ้าดวงตะวันห้าล้านนะคะ
แม่คิงแดงเจ็ดแปดเก้า
แม่เป็นคิงแดงเจ็ดแปดเก้านะคะ
ครับ
ตัวนี้ค่ะผสมกับเจ้าโฟกัสไปนะคะ
โฟกัสครับ
เป็นพ่อพันธุ์ตัวดีตัวเด็ดเลยของครูชาติวัวงามนะคะ <laughs> เอ้ย เสียต้นย่าฟาวยุแหมนะคะ เสียต้นบอกว่าพี่ต้องจะได้ยินไหมเนาะเสียต้นบอกว่าครูจันเอากลับบ้านไปด้วยเลยครับค่ะ โอ้ยสามีสามีครูจันกับนอนบ่หลับแล้วค่ะนะคะ นอนไม่หลับแล้วนะคะ ตัวนี้คือแม่แพรวานะคะ สีจัดมากนะคะ สีฉ่ำๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นแม่บล็อกที่โอเคเลยนะคะ ตัวนี้รอบนี้นะคะ ผสมกับเจ้าโฟกัสไปนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ หัวนะคะครูชาติบอกว่าถ้าผสมกับโฟกัสเนี่ยนะคะกระบาลในเรื่องของกระบาลและหน้าเนี่ยนะคะ แล้วก็ทรงหูนี่ ไม่ต้องไปลุ้นอะไรเลยนะคะ ลุ้นแค่สีอย่างเดียวนะคะ ถ้าแม่ของเรามาเก่งขนาดนี้นะคะ ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าผลงานเป็นอย่างไรนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวครูจันนะคะ ต้องขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะพี่ดาบกบคะนะคะ
ครับผม
ก็ให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะคะนะคะ ถ้าสนใจตัวไหนนะคะ ก็ inbox หรือทักมาถามนะคะ ได้ทั้งเฟซของพี่ดาบกบนะคะ หรือไม่ก็มาที่เพจของพี่ Tong Biotec ได้เลยนะคะ ถ้าราคาตรงกันนะคะ ท่านสามารถเอารถมาใส่กับคอกท่านได้เลยค่ะนะคะ ยังไงก็ขอบคุณพี่ดาบกบมากๆนะคะที่ให้ครูจันแล้วก็พี่ต้องนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ได้มาเยี่ยมชมฟาร์มนะคะ
ครับ
แล้วก็ให้พวกเราได้ให้บริการดูแลสัตว์เบื้องต้นด้วยค่ะ
ครับผม
นะคะ ขอให้เฮงๆปังๆ สวัสดีสงกรานต์นี้นะคะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ
สวัสดีค่ะ